เปิดใจครอบครัวอังกฤษ พ่อถูกสลับตัวตั้งแต่เกิดมาเกือบ แปดสิบ ปี คำถามใหญ่ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ครอบครัวตลอดกาล ลองนึกภาพดูสิครับคุณอาจเคยได้ยินครอบครัวบางครอบครัวพูดเล่นๆกันว่าสมาชิกคนหนึ่งหน้าตาไม่เหมือนใครในตระกูลเลยแต่สำหรับครอบครัวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องตลกหรอกมันคือความลับที่ซ่อนอยู่มานานกว่าทศวรรษและนี่แหละคือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้นคุณคิดว่าการค้นพบความจริงแบบนี้จะดีต่อครอบครัวจริงหรือ ผู้เขียนจิมรีด ตำแหน่งผู้สื่อข่าวสุขภาพ X จิมรีด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช จิมรีด เผยแพร่เมื่อเมื่อ สิบสาม นาทีที่แล้ว พ่อของแมทธิวมีดวงตาสีน้ำตาลเข้มและผมสีดำสนิทในขณะที่ปู่กับยายของเขามีในตาสีฟ้าอมรกตที่โดดเด่นกว่ามากมายนักแต่เรื่องนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเปรียบเทียบหน้าตาภายนอกเท่านั้นมันเป็นหัวข้อสนทนาที่ครอบครัวได้พูดกันเล่นๆมาหลายปีว่าพ่อหน้าตาไม่เหมือนปู่กับย่าเลยคุณครูชาวอังกฤษจากภาคใต้เล่านี้เองและในที่สุดเขาก็ได้รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น พ่อของแมทธิวถูกสลับตัวกับเด็กชายอีกคนในโรงพยาบาลตั้งแต่เกือบ แปดสิบ ปีก่อนและเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้วโดยไม่ทราบความจริงเรื่องประวัติศาสตร์ครอบครัวของตัวเองแม้แต่น้อยแมทธิว นามสมมติติดต่อ บี บี ซี หลังจากที่เราได้รายงานเรื่องของซูซานซึ่งเธอได้รับเงินชดเชยจากกองทรัสต์ในระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของอังกฤษ เอ็น เอช เอส Trust หลังจากการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่บ้านเปิดเผยว่าเธอถูกสลับตัวกับเด็กทารกอีกคนในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ บี บี ซี News ได้ข้อมูลว่ามีอย่างน้อย ห้า กรณีที่เด็กทารกถูกสลับตัวในแผนกผดุงครรภ์ระหว่างปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ทนายความบางคนคาดการณ์ว่าจะมีคนออกมาเปิดเผยเรื่องคล้ายๆกันมากขึ้นอีกเพราะค่าใช้จ่ายในการทดสอบทางพันธุกรรมลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ใครๆก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ที่สุดและมุกเก่าๆของครอบครัวอาจเป็นเรื่องจริงแมทธิวกล่าวแต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเขาเริ่มต้นการค้นหาคำตอบนี้ในช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่หลายคนหันมาคิดเรื่องอดีตมากขึ้นเขาส่งตัวอย่างน้ำลายผ่านไปรษณีย์เพื่อวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ บริษัทที่ให้บริการสืบค้นประวัติวงตระกูลได้ใส่ข้อมูลของเขาเข้าไปในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ทำให้เขาสามารถเห็นผู้ใช้งานคนอื่นที่มี ดี เอ็น เอ ใกล้ชิดกับเขาได้ครึ่งหนึ่งของชื่อที่ปรากฏคือชื่อที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเขาเล่าด้วยความตกตะลึงผมคิดว่ามันแปลกมาก และผมก็โทรหาภรรยาเพื่อจะบอกเธอว่าที่สุดและมุกเก่าๆของครอบครัวอาจเป็นเรื่องจริง จากนั้นแมทธิวจึงขอให้พ่อของเขาส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ซึ่งผลตรวจยืนยันว่าพ่อใกล้ชิดกับสมาชิกครอบครัวปริศนากลุ่มเดียวกันมากกว่าแมทธิวเสียเขาเริ่มแลกเปลี่ยนข้อความกับผู้หญิงสองคนที่เว็บไซต์แนะนำว่าเป็นญาติของพ่อทั้งคู่รู้สึกงุนงงว่าพวกเขามาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรหลังจากร่วมกันสืบสวนพวกเขาค้นพบสูติบัตรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นเอกสารจากหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงไม่นาน ข้อมูลจากสูติบัตรหลายฉบับชี้ชัดว่าในวันเดียวกับที่พ่อของแมทธิวเกิดมีเด็กชายอีกคนที่ได้รับการแจ้งเกิดในโรงพยาบาลเดียวกันทางตะวันออกของกรุงลอนดอนเด็กคนนั้นมีนามสกุลพิเศษซึ่งตรงกับรายชื่อปริศนาที่ปรากฏในแผนผังครอบครัวและความเชื่อมโยงนี้ถูกยืนยันจากสูติบัตรที่แมทธิวรวบรวมมาได้อีก ทันใดนั้นแมทธิวก็ตระหนักผมเข้าใจในทันทีว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นเขาเล่าคำอธิบายเดียวที่ดูสมเหตุผลที่สุดคือทารกทั้งสองคนถูกสลับตัวกันที่โรงพยาบาลและนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้นแมทธิวและผู้หญิงอีกสองคนสามารถสร้างแผนผังครอบครัวใหม่โดยอิงจากผล ดีเอ็นเอ ที่ตรงกันกับเขา ผมชอบไขปริศนาและผมชอบทำความเข้าใจกับอดีตเขากล่าวผมค่อนข้างหลงใหลกับมันอยู่แล้ว ดังนั้นผมจึงพยายามแกะรอยย้อนกลับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นกระบวนการไขปริศนาเช่นนี้คล้ายกับการเล่นเกมปริศนาช้างที่คุณต้องรวบรวมเบาะแสเล็กๆน้อยๆจนได้ภาพใหญ่ขึ้นมา ยุคก่อนสายรัดข้อมือทำความรู้จักกับประวัติการคลอดบุตรในอังกฤษ ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเด็กทารกส่วนใหญ่ในสหราชอาณาจักรกิจที่บ้านหรือในสถานบริบาลขนาดเล็กโดยมีเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์และแพทย์ประจำครอบครัวดูแลแต่เมื่อสหราชอาณาจักรเตรียมเปิดระบบบริการสุขภาพแห่งชาติ เอ็น เอช เอส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด วิธีการคลอดก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเริ่มมีเด็กคลอดในโรงพยาบาลมากขึ้นและทารกจะถูกแยกออกจากมารดาชั่วคราวเพื่อรับการดูแลในห้องเด็ก เด็กทารกจะถูกพาตัวออกไปหลังให้นม เพื่อให้แม่ได้พักผ่อนและให้เด็กได้รับการเฝ้าดูโดยพยาบาลเด็กหรือเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์เทอร์รี่โค้ดอดีตอาจารย์ด้านการผดุงครรภ์และอดีตที่ปรึกษาทางการแพทย์ของซีรีส์ Call the Midwife ของ บี บี ซี อธิบายมันอาจฟังดูเหมือนการตัดสินใจแทนผู้อื่นแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าพวกเขาดูแลแม่และลูกได้ดีที่สุดในยุคนั้น โดยปกติแม่หลังคลอดจะต้องพักฟื้นในโรงพยาบาล ห้าถึงเจ็ด วันซึ่งนานกว่าปัจจุบันมากและเด็กในห้องเด็กจะมีป้ายผูกไว้ที่ปลายเปลนอนเพื่อระบุตัวตนรวมถึงชื่อเด็กชื่อแม่วันเวลาคลอดและน้ำหนักของเด็กเมื่อป้ายชื่ออยู่บนเปลแทนที่จะอยู่บนตัวเด็กอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ง่ายโค้ชซึ่งฝึกอบรมเป็นพยาบาลในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และเป็นเจ้าหน้าที่ผดุงครรภ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เล่าต่อ ยกตัวอย่างถ้ามีพยาบาลสองคนหรือมากกว่านั้นให้อาหารทารกในห้องเดียวกัน ก็ง่ายที่เด็กจะถูกวางลงผิดเปล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก การคลอดในโรงพยาบาลกลายเป็นมาตรฐานและตำราเรียนผดุงครรภ์หลายเล่มแนะนำให้ติดป้ายข้อมือหรือสายร้อยลูกปัดจีนไว้ที่ตัวเด็กโดยตรงเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดและราวกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็แทบไม่พบเด็กทารกถูกส่งผิดอีกต่อไป เรื่องราวสลับตัวที่สร้างความสะเทือนใจกรณีของแจน หนึ่งวันหลังจากทารกแจนดาลีเกิดที่โรงพยาบาลตอนเหนือของกรุงลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แม่ของเธอร้องเรียนทันทีว่าเด็กที่โรงพยาบาลนำมาไม่ใช่ลูกของเธอเธอเครียดมากและร้องไห้ แต่พยาบาลยืนยันว่าเธอจำผิดและหมอก็ถูกเรียกมาเพื่อปลอบแจนเล่า เจ้าหน้าที่ยอมรับเมื่อแม่ของเธอบอกว่าเธอคลอดเร็วมากจนไม่ต้องช่วยและชี้ให้เห็นรอยคีมที่ศีรษะของทารกฉันเข้าใจแม่ของเด็กอีกคนที่ให้นมฉันสองวันอย่างมีความสุขแล้วก็ต้องปล่อยฉันไปสลับกับอีกคนเธอกล่าวไม่เคยมีคำขอโทษ มันเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กๆแต่สร้างความสะเทือนใจให้แม่ของฉันนานมาก ไม่เคยได้รู้ความลับที่พ่อของแมทธิวพกพามา พ่อของแมทธิวเป็นตัวแทนประกันจากบริษัทโฮมเคาน์ตีเป็นนักปั่นจักรยานสมัครเล่นที่เอาจริงเอาจังและใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่คนเดียวมาเป็นเวลานานในช่วงทศวรรษหลังสุขภาพของเขาก็ทรุดโทรมลงมากขึ้น แมทธิวคิดหนักว่าจะบอกความจริงเกี่ยวกับประวัติครอบครัวของพ่อหรือไม่แต่ในที่สุดก็เลือกที่จะไม่บอกผมแค่รู้สึกว่าพ่อไม่ได้ต้องการมันเขากล่าวเขาอยู่มาเจ็ดสิบแปดปีโดยดูเหมือนไม่สนใจ ดังนั้นผมคิดว่ามันอาจไม่เหมาะที่จะบอกเขาพ่อของแมทธิวเสียชีวิตปีที่แล้วโดยไม่รู้ว่าเขาฉลองวันเกิดเร็วไปหนึ่งวันตลอดชีวิตเกือบแปดทศวรรษ หลังสูญเสียพ่อแมทธิวขับรถไปภูมิภาคเวสต์คันทรีเพื่อดื่มกาแฟกับลูกพ่อลูกน้องของพ่อที่เกี่ยวข้องทางพันธุกรรมและลูกสาวของเขาเขาเล่าว่าการพบกันครั้งนั้นราบรื่นดีโดยแลกเปลี่ยนรูปถ่ายเก่าๆเติมเต็มช่องว่างในประวัติศาสตร์ครอบครัว แต่แมทธิวเลือกไม่ติดต่อชายที่ถูกสลับกับพ่อหรือลูกๆของเขาเพราะพวกเขาไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ หากคุณทำการทดสอบเอง มันก็อาจเจอเรื่องประหลาดใจได้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำผมไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าที่จะติดต่อไปผมแค่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่ผมจะไปโยนระเบิดใส่ชีวิตใคร และนี่คือจุดที่เรื่องราวกลายเป็นที่ถกเถียงการเปิดเผยความลับครอบครัวที่ซ่อนอยู่มานานควรเป็นสิทธิ์ของทุกคนหรือไม่หรือมันอาจทำลายความสมดุลในชีวิตปัจจุบันของคนอื่นคุณคิดว่าการทดสอบ ดี เอ็น เอ สำหรับทุกคนควรเป็นเรื่องปกติเพื่อป้องกันเรื่องเช่นนี้หรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและคิดดูสิถ้าคุณเป็นแมทธิวคุณจะเลือกบอกพ่อหรือไม่ ที่มาของภาพ Family Photo Halterna Getty Images Textbook Meadows หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก